สวัสดีครับ ลุงป้าน้าอาครับผม เลยลูก สบายดีพี่น้องเบิดทุกคน พี่น้องขา มื้อนี้ลูกชายอยากออกมาเล่นทะเล ก็พาเพิ่นออกมาเล่นที่ดินทรายพี่น้องขา ว้าว คลื่นมาแล้ว โอ้ มื้อนี้คลื่นแฮงลุงป้าน้าอาครับผม พุ้นนะ เห็นปะ เฮ้ย เดี๋ยวเห็นพุ้นก็แม่นเกาะล้านพี่น้องเอ้ย คลื่นแฮงได้มื้อนี้ น้องขา เอา ว้าว ไลอ้อน <laughs> เย้ ขึ้นมาหน่อย เหยียบขึ้นมาหน่อยลูก น้ำแรงขึ้นมาแล้ว เหยียบขึ้นมาข้างบนหน่อย เหยียบขึ้นมาข้างบนหน่อย เย้ ขึ้น ว้าว โอ้ มื้อนี้คลื่นแฮงลุงป้าน้าอาครับผม พุ้นนะ ฝรั่งน้อยอยากเล่นน้ำ แม่ก็เลยว่าคลื่นแฮงอยู่ อย่าฟ้าวเล่นน้ำเทื่อ ให้เล่นขี้ดินทรายก่อนพี่น้องขา เดี๋ยวรอให้คลื่นบ่แฮงแล้วแม่จะให้เล่น ก็เลยบอกเพิ่นจั่งซี้ มีห่วงยางมาอยู่พี่น้องขา เอาห่วงยางมาอยู่ แต่ว่าอันนั้นคลื่นแฮงก็บ่เป็นตาให้ลูกเล่นนะพี่น้องขา ว้าว ไลอ้อน เอ้ เหยียบขึ้นไปหน่อยเร็ว เหยียบขึ้นไปหน่อย เหยียบขึ้นไปหน่อย โอเค ขึ้น ว้าย <laughs> เอาห่วงยางมาอยู่ แต่ว่าถ้าคลื่นแฮงก็บ่อยากให้เพิ่นเล่นพี่น้องขา เพราะว่าเดี๋ยวห่วงยางสิหลุดออก ก็อันตรายเนาะพี่น้องขา เดี๋ยวให้ถ้าคลื่นบ่แฮงก็ ก่อนกลับบ้านก็จะให้เพิ่นเล่นอยู่พี่น้องขา แต่ถ้าคลื่นยังแฮงอยู่ก็อดเล่นละมื้อนี้ สนุกไหมลูก ว้าว ว้าว ชวนลุงป้าน้าอามาเล่นด้วยเร็ว ชวนลุงป้าน้าอามาเล่นด้วย ว้าว คลื่นมาอีกแล้ว โอ้ย ว้าว โอ้ย มีสวิมมิ่งพูลด้วยไลอ้อน เหมือนสวิมมิ่งพูลเลยใช่ไหม <laughs> เหมือนสวิมมิ่งพูลเลย ว้าว ลูก เมคสวิมมิ่งพูลเหรอลูก เมคทำใหญ่ๆเลย ทำสวิมมิ่งพูลใหญ่ๆเลย โอเค ได้ <laughs> เหมือนสวิมมิ่งพูลเลย ว้าว สวยมาก เก่งมาก Good.
โอ้ย พี่น้อง เหลียวพุ้นไปเห็นพุ้นกะสิแม่นอันเกาะล้านพี่น้องขา ว้าว น้ำขึ้นมาอีกแล้ว ไลอ้อน <laughs> Make swimming pool เหรอลูก ใช่ Make swimming pool. ว้าว ว้าย ระวังโดนแม่ ว้าว good. บรรยากาศพี่น้องขา ลุงป้าน้าอาครับผม มาแล้ว คลื่นมาแล้ว ว้าย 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 ว้าว ว้าว พี่น้องขา คลื่นแฮงพี่น้อง มื้อนี้เขาเจ้าเล่นอันหยังเกาะ อันนั้นเฮือใบกันเต็มหลายเลยพี่น้อง พู้น ไปไหนลูก ว้าว ไลอ้อน <laughs> ว้าว ฝรั่งน้อย <laughs> ว้าว เดี๋ยววิ่ง วิ่ง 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 โอเค เวทก่อนลูก คลื่นยังแรงอยู่ ไปเอา เวทก่อน เวทก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เอามานี่ บ๊ายบายลุงป้าน้าอาก่อน บ๊ายบาย แค่นี้ก่อนเด้อ ลุงป้าน้าอาครับผม สวัสดีครับ รอแม่ก่อนลูก เวท เวท บ๊ายบาย ฝรั่งน้อยแล่นแล้ว ไลอ้อน บ๊ายบาย ฮัลโหล แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องขา สบายดีพี่น้อง บ๊ายบายทุกท่าน